สวัสดีทุกคนวันนี้เราจิมารีวิวใหม่พี่เนาะเอาได้ไหม่มาใหม่ใหม่คู่ตัวนี้ได้มาใหม่ยังบม่ได้ทดสอบเลยปกติเราใช้ไหม่เดียวนี่ได้ไหม่คู่นี่สองอันคู่ไปนี่มาบ๊าวเหมือนกันสองคนได้ละห่างไกลจากกล้องมาได้ประมาณสามเมตรตัวนี้ ส่วนตัวนี้ตัวที่เราใซสอยู่นี่กอกไก่ห้าชิเมตรตัวนี้ตัว,ต,วตัวนี้เป็นไม่เดี่ยวนะมันจะมีกล้องซาดแบทในตัวนี่ฮะไม่เดี่ยวตัวนี้ใซสดีจูเสี่ยงสัดดีตัวนี้กับซี่ัดดีคือกันะนะั่นแหละเอามันเป็นไม้คู่ในราคาลักพันไปเนาะพันกุบะพัน พันร้อยไปเนี่ยแหละโดยห้ากหากสิบบาทเนี่ยแหละขันขันกว่าใช้ดีจะ้แะแต่ตัวนี้มันมีกล้องนะเขาก็ยังบ่เคยลองใช้เย็นแต่เขาเจ้าใช้แต่ใช้จ้ะฉากแบตก่อนแบตเใาอย่างบง่ใช้เอ๊ะบ่บตัวนี้มีเนี่ยวางตัวนี้อนะว่าตัวนี้มันเอ๊ะบ่ปุ๊บปุ๊บปิดเปิดมันที่จุดคนนี่ อันนี้สำหรับบนสาเบ็ดน,นี่หัวไม้มันนี่สำหรับอันนี้นิดนิดแบบตัวนี้ตัวนี้จะใช้ดีะนะอันนี้หัวอันนี้มันหัวดูดหัวดูสัญญาณหัวดูดสัญญาณส,สามารถเวลาเอาเสียบเสียบเสร็จกดศดพทาแล้วสามสารถสากสาเบ็ดได้ โดยที่โบทอดตัวนี้ก็ได้ใส่ดีใสด่สดีตัวนี้แล้วก็มีอีกพี่เนาะมาไหมคือกันค่าตังกร้องตัวนี้ลุ้นใบลุ้นอันนี้อันนี้ฮะราคาทึบน,นี่ร้อยไปกูบะเกิดใส่ดีจ้ะนะมุนไปเนาะพี่เนาะว้ายมุนมุนทั่วทิศเลยพี่เนาะ Mình ta hỏi à, hay vâng đây. Yeah, hay vâng. Bọn nhà không ăn ra mặt. ra mặt tốt hơn đây nữa. Cho mà xong mét xong mét qua nó bài. อันอีกเียพี่น้ะงนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ได้เนาะงูไปมาสุบโอดีอค,คุ้งการใช้ตัวนี้มันเบาพี่เนาะมันเบาผมยาวอันน,นี้ สามรถมุ่นได้นะนี่มุ่นได้เราคิดปหางตั้งทางนอนก็นได้เอาเชวลงมาให้บ้างอีกตัวนี้ไปมาง่ายพี่น้องชือคือง,ง่ายบน,นัดอันนี้เวลาเขาจะเขาจะท่ายนอนกับได้พี่น้องมันมีซอกอันนี้ มันมีซ่องหัวเกลียวเกียวนี้เทาะเหาใช่ทางตั้งทางทางนอนเนาะใช่ทางนอนตัวนี้ทางตัง้งตัวนี้มันมีซ่องอันคีย์เฮดแหมเบิรงกนี่มันใส่ง่ายพี่น้องไปอันนั้นาจะใส่ปไปนี่ก็ได้ไปมาง่ายมันบุนักนะหายไป,น,ยยน,ปนี่ใหายชดเฮดแหมเบิรง ประมาณนี้มอะกับการไล่ซุดพี่เนาะเดี๋ยวนี้ตัวนี้อาบอเอาไปนั้นแล้วกบเปลี่ยนเส้นอัันี้ก็ได้แต่เป็นปนี้บัดเนี่ย ประมาณน,นี้ทั้งนอนอเขาสามันยืดองไปได้ถ่ายไปนเนี้ลแล้วลาถ่ายฮุกะถ่ายเดี๋ยวได้ถ่ายทางนอนนะตัวนี้มันเบาเลยนะมาสะดวกเห็นปะจับแน่นนี่ ราคา100กบาบาทคุ้มค่าอยู่ขอซื้ออยู่อันนี้อ่ะคลิปนี้กับจบสำเนาเนาะบายบเดี๋ยวกันใหม่คลิปหน้า